สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จารย์หลอยมาอีกแล้วครับพี่น้องออเดอร์มาเพียบครับพี่น้อง แล้วกะพี่น้องถามไทยมาครับเรื่องบริษัทขนส่งครับจารย์หลอยไปติดต่อแล้วพี่น้องสบายเลยบัดนี้ส่งของสดวันเดียวถึง นะครับของสดมื้อเดียวฮอดว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นของบริษัท ไปรษณีย์เฮานะครับพี่น้องบริษัทไปรษณีย์ไทยเพิ่นว่าไปถามเพิ่นแล้วของสดเพิ่นเฮ็ดเป็นหยังสิครับมื้อเดียวส่งด่วนนะครับค่าส่งอาจสิสูงแน่จักหน่อยนะครับเด้อนะครับผู้ใดอยากได้ของสดบอกมาพี่น้องครับจะลอยไปส่งไปรษณีย์ให้เลยนะครับ เมื่อกี้จารย์ลอยไปถามให้แล้วนะครับสำหรับไปรษณีย์เพิ่นว่าได้อยู่นะครับ เป็นของสดนะครับแล้วก็ส่วนรถห้องเย็นนะครับมื้อนี้จารย์ลอยติดต่อไปแล้วนะครับเพิ่นว่ารอช่วงบ่ายๆให้หลานเขาไปถามอีกเทื่อนึง นะครับรถห้องเย็นนะครับ ของสดรถห้องเย็นนะครับช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผู้ใดอยากได้ด่วนๆนะครับมีบริษัทไปรษณีย์ ไทยเฮานี่แหละพี่น้องนะครับนะมื้อเดียวฮอดเพิ่นว่าจะลอยไปถามแล้วส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เราว่า ก็เลยว่าเอาผู้ใดอยากได้จัดมาพี่น้องเอ้ยนะครับสำหรับของสด เพราะสิเป็นเห็ดเป็นหอนเป็น เขียดเป็นนั่นเป็นนี่นะครับพี่น้องครับ <coughs> นะเขียดแห้ง มื้อนี้ได้เขียดแห้งมาอีกนะครับหลายเจ้าอยู่นะครับพี่น้อง ปลาย้อนแห้งปลาย้อนน้ำโขง นะครับกบแห้งพี่น้องครับมื้อนี้กบแห้งเขาหลายพี่น้องครับกบแห้งกบแห้งมาเยอะเลย นะครับแล้วก็ เขียดแห้งอีกอันนี้โอ้หลายปลาแดกมื้อนี้14ปุกพี่น้องครับออเดอร์มาเพียบเลยนะครับขอบพระคุณเจ้านายทั้งสายไหมนะครับผมร้อยตำรวจเอก อิหยังกันล่ะลืมซ้ำโอ้ยลูกพี่นี่ละเอิ้นลูกพี่รถนะครับ เอา นะครับน้ำผึ้งขวดหนึ่งครับ น้ำผึ้งขวดหนึ่งคุณเมียสั่งมานะครับน้ำผึ้งขวดหนึ่งนะครับผมเอาโอเคหลายๆแต่หลายตัวมาทั้งนี้บัดนี้ หลายท่านหลายคนคือกันทั้งนี้ผัดเปลี่ยนปลาแห้งน้ำโขงพี่น้องครับกองจูนพูนกองบักไง นี่ครับพี่น้องที่พี่น้องถามมาครับเป็นปลาแห้งน้ำโขงใส่จังซี่ ปลาขาว อันนี้เป็นปลาเก็ดบ่เป็นปลาหนังคือปลาย้อนนะพี่น้องเด้อมันจะมีสองปลานะครับอันนี้คือปลาขาวน้ำโขง นะครับอันนั้นสิเป็นปลาย้อนที่จารย์หลอยส่งไปนะครับพูนกองจูนพูนเลยเอเล่เลยนี่ครับอันนี้คือปลาขาวน้ำโขงนะครับทำทีมงานน้องกระต่ายน้อยเป็นคนซีนถุงละ100ครับพี่น้องครับนี่นะครับถุงละ100ถุงบักใหญ่นะพี่น้องเด้อปลาขาวน้ำโขงปลาหายากเลย บ่คือปลาเขื่อนปลาซี่เลยครับพี่น้อง บ่เป็นปลาม้วนพร้อมนะครับเป็นปลาน้ำโขงของแท้เลย
เพิ่นจังได้
จ้าโดนๆจังได้เสียได้นี่ แล้วก็มีนำเสนอครับเมนูเมื่อวานนี้โอ้โหมื้อเช้านี่ <laughs> ยายเปียเราเฮ็ดเป็นตะหักบ่พี่น้องนี่ครับ คาปลาต่ำใส่ปลาแดก หรือลางคนเอิ้นปลาแดกแจ่วบองแต่บ้านเจ้าเราเอิ้นแจ่วคานะครับพี่น้องครับนี่กระปุกน้อยๆนี่พี่น้องครับนี่ กระปุกละ60 บาทนะพี่น้องเด้อนะครับกระปุกละ60 บาทครับน้อยๆนะครับแต่ว่าหัง นัวนะครับกินได้เป็นเดือนครับปุกนึงนี่พี่น้องเนี่ยปลาแดกแจ่วคา ข่าก็บ่เป็นข่าบ้านพี่น้องเป็นข่าป่านะครับข่าเฮามาจีแล้วก็มาทุบมาฟักแล้วก็ใส่กับปลาแดกตอนนะครับพี่น้องครับเนี่ย นะใครสนอกสนใจสั่งมาได้ครับสำหรับปลาแดกเจียวบอง เจียวข่าบ่เป็นเจียวบองนะครับเจียวข่านะครับบ้านเจ้าร้อยเอิ้นเจียวข่านะครับผู้ใดโทรมาเนาะ ขออนุญาตบ่ทันได้รับสายด้วยครับเด้อกำลัง ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวจังสิโทรกลับเด้อครับเด้อ นะเพิ่นคือหัวเฮาถ่ายคลิปเพิ่นก็โทรมาโหลดเนาะ <laughs> ปลาแดกมีอยู่หาปุกพี่น้องครับเดี๋ยวคันมีออเดอร์อีกให้ยายแผนแล้วตำมาอีก นะครับตำเองทำมือเลยนะครับผม handmade handmade นะครับสินค้า handmade ครับตัวนี้นะครับ
มีผู้จ้างก็สิไปหาคา
แม่นบ่ยายเข้าป่าเนาะ
เข้าป่าหาคา
โอ้ยเพื่อสิได้กระปุก60 บาทพี่น้องเอ้ย นะครับเทิงคากะเอามาแต่ป่าพุ่นนะ ครับแล้วก็เอามาตำมาจี หอมๆนะครับข่าก็เป็นข่าป่างาหน่อยๆคือจังขิงนี่ครับพี่น้องนะครับอ่ะเบิ่งทีมงานน้องกระต่ายสีมณีเด้งกำลังซีลปลาแห้งอยู่ อันนี้มีเครื่องซีลแบบนี้พี่น้องครับบ่แม่นซีลสุญญากาศสั่งไปผิดอันพี่น้องเดี๋ยวสิสั่งมาใหม่อีกอยู่ สั่งแล้วแม่นบ่โอเค คุณนายหน่อยว่าสั่งแล้วว่าซั่นว่า เอาเป็นแบบสุญญากาศบัดนี้แต่ว่าตัวนี้หัน มัน
แบบนี้ไปซะก่อน
เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ แล้วสุญญากาศว่าถ้าได้มาหอดสั่งอยู่พี่น้องเอ้ยเอาน้องกระต่ายขาวดาวรุ่งกำลังจวดจ้า กระต่ายสีมณีเด้งโอ้จะมันหลายซื้อให้ สองสอนเลยแม่นบ่
แม่น
เออนั่นแหละมันจะงาม งามคือผู้เฮ็ดได้แม่ นี่
ใส่ไก่ถุงไร
บัดนั้นอยากสจวด เฮ็ดได้เพราะได้ค่าบักสจวดว่าซั่นว่า เอา สั่งกิโลให้มันจังซ้ำกันพี่น้องเอ้ยสั่งกิโลให้เลยนะครับสำหรับถุงนี่ถุงละ100ครับนี่ปลาขาวน้ำโขงนะครับภูมิใจเสนออันนี้เป็นธุรกิจของหลานจารย์ร้อยนะครับเนี่ย น้องเสื้อแดงคนนี้แหละครับเป็นธุรกิจของเพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดน้ำ นะครับอ่ะเป็นธุรกิจครอบครัวพี่น้องช่วงนี้ยายแปรกระตำปลาแดก แก้วคาขายผู้แม่
ใส่เนาะก็เป็นเหตุสังเกตได้
สำหรับแม่จารย์ร้อยกับผู้ละหนึ่งเห็ดเพาะอยู่นะเห็ดเพาะก็มีพี่น้องมันนี่มี3เจ้าแต่ว่าห่าง ส่งใกล้ๆเอานะครับย่านมันเน่าแต่ว่าจะไปส่งไปรษณีย์ด่วนให้เพื่อนหรอกครับส่งมานี่ฮอดมืออื่นเพิ่นว่าเดี๋ยวไปส่งไปรษณีย์เอา นะครับไปรษณีย์ด่วนจารย์ร้อยถามแล้วเขตกรุงเทพ ปริมณฑลนะครับประมาณ1วันกว่าๆก็ถึงนะครับบ่น่าสิเน่าแต่แม่งจีนูนนี่ขอพักไว้สักก่อนพี่น้องครับมีปัญหาแม่งจีนูนนี่เน่าแห้ง ผู้ใดสั่งแม่งจีนูนไปแล้วนะครับพี่น้องครับมันเน่าจะไดก็โทรมาหาจารย์ร้อยเด้อแล้วจารย์ร้อยสิเข้มให้นะครับอาจจะเป็นอย่างอื่นอาจจะเป็นปลาแห้ง นะครับปลาย้อนจังซี่นะครับอาจจะเข้มให้นะครับเพราะว่าแมงจีนูนต้องขอโทษขออภัยอีหลีมันเน่า นะครับอากาศมันร้อนมันเอาเนาะหลายมือพร้อมเอาบ่เป็นหยังได้บริษัทใหม่แล้วบัดนี้ ได้บริษัทใหม่แล้วจารย์ร้อยก็สิส่งรถแช่เย็นบัดนี้พี่น้องผู้ใดอยากได้ของสด เป็นเห็ดเป็นหอนเป็นนั่นเป็นนี่สั่งมาเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจัดการให้นะครับ โอ้ คักๆๆปลาขาวผลงามครับ มีแต่ตัวบัก พอดีทอดกรอบๆพี่น้องเอ้ยกรุบกรอบกรุบกรับนะครับกับตำบักทั่วบักแตงบักฮุ่งเฮาได้เบิดพี่น้องเอ้ย นะครับกินกับปลาแดกบองยายแปรก็ได้นะครับ นี่ เอออันปลาแห้งผู้เพิ่นส่งมาให้เพิ่นฝากอีหยังก็ล่ะฝากปลาสมมาโปรโมทเดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาสมมาโปรโมทให้เพิ่นก่อนนี่ครับพี่น้องครับเพิ่นฝากโปรโมทปลาสมเพิ่นว่า โอ้เป็นปลาสมแนวนี้มีตัวปลานี้บ่ โอ้ปลาสมหนังกับปลาสมเกรด เอาน้องกระต่ายดึงขึ้นมาสิลูก นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นฝากโปรโมทจะเป็นถุงจักบาทเพิ่นก็บ่ได้บอกเพิ่นว่าโปรโมทให้เด้อเพิ่นว่าเอาโปรโมทให้เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับบาทนี้ก็สิได้ปิ้งซะก่อนซิมซะก่อนตัว เอาโอเคโอเคจะเป็นจักบาทละบ่ฮู้คือกันครับพี่น้อง1 2 3 4ตัว อันนี้ปลาหนังเนาะอันนี้เป็นปลาหนัง1 2 3 4 5 6ตอนนี่แหละนะครับผมปลาส้มพี่น้องครับเอาฝากโปรโมทให้เพิ่นเนี่ยนะครับ แซ่บๆเพิ่นว่านะครับขอบคุณหลายๆครับเอาจวดไปพี่น้องจะได้อะไรสั่งมาพี่น้องเอ้ยของสดของแห้งมีครบบัตรเนี่ย ของสดเฮาก็ส่งได้ นะครับมีรถส่ง แบบรถเย็นก็มีว่าซั่นเพิ่นว่าตอนนี้กำลังติดต่ออยู่ช่วงบ่ายๆน่าสิรู้เรื่องนะครับอ้าวรุยกันต่อไปเฮาปลาย้อนบ่ปลาย้อนมัดละร้อยคือกันมัดละร้อยคือกันจ้าโอ้มีคนมาสนใจนำมาเบิ่งฮอดเฮือนพี่น้องครับแฟนคลับ FC นำมาเบิ่งฮอดบ้าน นะครับว่าวิธีการส่งจานรถเป็นแนวใดเพิ่นมาเบิ่งฮอดบ้านเลยเนาะเอ้ยเนาะ เบิ่งเอากันน่ะเขียดแห้งกับถุงละร้อย นะครับมันมีหลายมัดตัวปลาย้อนมื้อนี้ก็มัดละร้อยนะครับมันทั้งมี3ไม้ปลาแดกกระปุกละ250น้ำเพิงนั้น450ครับเพิ่นสร้างพิเศษต่างหากน้ำเพิงปลา นะครับผมอ้าวละคนก็อยากฮู้ราคาก็โทรมาถามจานร้อยเลยครับเบอร์โทรเอาไว้หัวคลิปแล้วนะครับเอาเบิ่งเอ้ยเบิ่งน้ำทีมงานเฮา นะครับมาเบิ่งฮอดเฮือนฮอดซ่านนะครับแฟนคลับ FC อยู่ใกล้ๆนี่ละเพิ่นว่า นะครับโอ้ย นี่ล่ะมันถือกันแห้งครับแมงวันครับอันนี้ หาฝาชีครอบก็บ่ได้เพราะมันล้านกว้าง มีแต่ซีนอย่างเดียวเอาโลนึงบอกครับไปแห้งเนาะเอาจัดการแม่ค้าหน่อย อันนี้สิเป็นของหลานครับเพิ่นสิขายเองนะครับเนี่ยพระ
ถุงใหญ่
บ่แม่นของจานร้อยตัวนี้นะครับของหลานเนี่ยเพิ่นขายน้ำ นะครับเอาอุดหนุนกันไปพี่น้องครับสินค้าบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาแบบครอบครัวนะครับเก็บเอาเลยเก็บเอาเลย โลนึงเพิ่นว่าเอาจัดไปครับจัดไป อันนี้เป็นถุงคือ น้องกระต่ายเฮ็ดอยู่นั่นถุงละร้อยถุงละร้อยนะครับปลาแห้งน้ำโขงของแท้ สูตรบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอ่ะ บัดนี้ก็สิมาแพ็คของทางพี่พี่น้องครับปลาแดกก็สิเคี่ยนให้ดีๆนะครับพี่น้องเพราะว่าย่านมันซึมมันหัวนะครับ สำหรับปลาแดกตอนนะครับกระปุกหนึ่งประมาณ3โล4โลนะพี่น้องเด้อ ปลาแห้งอันปลาแดกตอนบักใหญ่ๆพี่น้องครับตอนใหญ่ตอนตัวน้อยก็มีลางคนก็จะได้ตัวน้อยลางคนก็จะได้ตัวใหญ่นะครับ จานร้อยก็ค่าเข้ามาให้นะครับผมนะ ปลาแดกมื้อนี้14ปุกนะครับเดี๋ยวจานร้อยสิซีน กันมันซึมมันหัวนะครับเพราะว่าย่ามส่งของเฮากับแพ็คใส่กล่องดีๆนะครับพี่น้องครับนะ จวดจาดฟาดบึ้มไปพี่น้องเอ้ยเอ้า ช่วงนี้ของแห้งก็ จัดการไปนะครับสำหรับของสดพี่น้องก็ทักทายมาถามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บริษัท <coughs> ไปรษณีย์เฮาเพิ่นก็รับส่งนะครับ สำหรับ บริษัทไปรษณีย์ก็มีส่งด่วนนะสั่นเพิ่นว่านะครับผมจารย์หลอยไปสอบถามมื้อนี้นะครับกับพนักงานเพิ่นนะครับผมเพิ่นก็ให้ความ แนะนำมาอย่างดีเลยพี่น้องนะครับนะส่งมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นเพิ่นว่านะครับ อาหารสดก็มีเข่งมีตะกร้าให้พร้อมเพิ่นว่านะครับจารย์หลอยได้ไปได้คำแนะนำมาแล้วนะครับใครอยากได้ก็สั่งมาได้พี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวส่งให้บ่ว่าสิเป็นเห็ดสด นะครับเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ด ละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดปวก นะครับช่วงนี้กำลังเร่งมากนะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นจารย์หลอยไปตลาดสิไทยเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับบรรดาเห็ดทั้งหลายนะครับเห็ดละโงกเห็ดปวก
จะโตมันใหญ่
เห็ดไข่เห็ดเพาะนะครับว่าสิเป็น
ติดลงตรงเต็ง
อย่างละผักหนาม นะครับผักหนามจังซี่นะครับพี่น้องหรือสิเป็น
หลายโลแล้ว
หน่อไม้สดจังซี่นะครับผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาส่วนรถห้องเย็นนั่น ประมาณช่วงบ่ายๆกว่าๆนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาบอกนะครับนะ โอเคเลยแต่ว่าตอนนี้ เฮาเฮ็ดทางนี้ให้มันแล้วก่อนนะครับสิไปส่งพี่น้องมื้อแลงนะครับเพราะว่า รถซุมนี้สิออกเที่ยว มื้อละเที่ยวนะครับรถขนของสิออกมื้อละเที่ยวนะครับนะกระจุดกระจายสินค้านะครับผม เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาต จะร้อยเฮ็ด แพ็คของส่งพี่น้องก่อนนะครับผมเนาะเดี๋ยวมันสิค่ำสิสวยนะครับมันสิบ่ทันนะครับผมสำหรับเห็ดเพาะมันมี3โลส่งศรีสะเกษ2เด้อครับผมพี่น้องทั้งศรีสะเกษถ่าสักครู่กันแถวอีสานเฮามื้อเดียวก็ฮอดครับพี่น้องครับสำหรับเห็ดเพาะ บ่ทันเน่านะครับแมงจีนูนนี่บ่ทันรับตอนนี้นะครับถ้าได้รถดองเย็นก็จึงสิรับแมงจีนูนเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ สั่งมาพี่น้องสั่งมานะครับเบอร์โทรอยู่หัวคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จวดจวดปลาแห้งมาหลายมื้อนี้